Checklist บทที่ต้องเก็บในวิชา TGAT ความถนัดทั่วไปนะคะ เด็ก หกสิบเก้า สามารถกด save กดแชร์จากคลิปนี้ได้เลยนะคะ นี่เป็นเนื้อหาตามโครงสร้างข้อสอบของทปอเลยนะคะ เริ่มต้นด้วย TGAT หนึ่งนะคะ การสื่อสารภาษาอังกฤษค่ะ จะประกอบไปด้วย question response short conversation long conversation นะคะสาม part นี้เป็น part ที่ง่ายนะคะ ควรเก็บเป็นอย่างมากเลยค่ะ ถัดมาเป็น part ตัวตัดคะแนนนะคะ ไม่ว่าจะเป็น text completion และก็ reading comprehension นะคะ ใครอยากเก็บเต็มเนี่ยไม่ควรพลาด สอง part นี้เลยค่ะ ถัดมาที่ TGAT สอง นะคะ การคิดอย่างมีเหตุผลค่ะ จะประกอบไปด้วยความสามารถทางภาษา ตัวเลข มิติสัมพันธ์ และก็เหตุผลนะคะ ซึ่ง part ที่เป็นตัวยากตัดคะแนนเลยนะคะ นั่นก็คือ part ตัวเลขและก็เหตุผลค่ะ ถัดมานะคะ TGAT สาม ค่ะ สมรรถนะการทำงานนะคะ จะประกอบไปด้วยการสร้างคุณค่าและนวัตกรรม การแก้ไขปัญหาที่ซับซ้อน การบริหารจัดการอารมณ์ และการเป็นพลเมืองที่มีส่วนร่วมของสังคมค่ะ part ที่ยากและเป็นตัวตัดคะแนนเลยนะคะ ก็จะเป็นการแก้ไขปัญหาที่ซับซ้อนนะคะ น้องๆเด็ก หกสิบเก้า นะคะ สามารถกด save กดแชร์ และก็อ่านเนื้อหาตาม checklist นี้ได้เลยนะคะสำหรับการสอบวันที่ สิบสาม ธันวาคมนี้ค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่อง OpenDurian TCAS นะคะ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารการเรียนต่อมหาวิทยาลัยค่ะ
OpenDurian เย้